สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋าหลุยส์วิตตองรุ่น OnTheGo East West นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลย เมื่อเปิดมาก็จะเจอกับน้องที่ห่อถุงผ้าไว้แบบนี้นะคะ สวยงามหรูหรามากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวกระเป๋าเป็นหนังนะคะ ก็จะมีป้ายบอกรุ่นน้องนะคะ เป็นหนังทั้งใบเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทานะคะ สวยมากๆเลย ซิปที่เป็นสีทองปั๊มโลโก้หลุยส์วิตตองแบบนี้ เรามาดูข้างในกันดีกว่า เมื่อเปิดมาก็จะเจอกับสายนะคะ ตัวนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ เขาให้สายมาเพิ่มสองสายนะคะ รุ่นนี้ใช้เป็น crossbody ได้เลยค่ะ สายสะพายสามารถปรับได้ค่ะ อีกสายหนึ่งตัวนี้ชอบมากๆ เป็นหนังสายโซ่นะคะ ตัวนี้ทำให้กระเป๋าดูหรูหราไปอีก ใช้สะพายไหล่ได้ค่ะ ถือได้ค่ะ หรือจะใช้ถือก็ได้นะคะ ด้านในก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ แบบนี้ ก็จะปักด้วยโลโก้หลุยส์วิตตองนะคะใส่ของได้เยอะนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นช่องใส่แบบนี้ แต่ไม่มีซิปนะคะ สองข้างค่ะ ด้านในก็มีสองช่องค่ะ น้ำหนักน้องไม่หนักมากนะคะ ลองถือแล้วก็เบาสบายค่ะ ยังไม่ใส่ของก็เบานะคะ ใส่ของแล้วก็ไม่หนักมากค่ะดูหรูหรามากๆเลยเมื่อใส่สายเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองใส่ของให้ดูนะคะ กระเป๋าตังค์นะคะ ใส่ไปได้เลย โทรศัพท์มือถือนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ ลิปสติกนะคะ แป้งตลับนะคะ ใส่เข้าไปได้อีกค่ะ เหลือๆกุญแจรถใส่ได้สบายมาก อ่ะ เพิ่มลิปสติกเข้าไปอีกแท่งหนึ่ง อ่ะ สเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ ใส่ได้สบายๆเลย นี่ยังเหลือช่องให้ใส่อะไรได้อีกนะคะ ถ้าใครมีสัมภาระอะไรอีกก็นิดหน่อยก็สามารถใส่เข้าไปได้อีกนะคะ ด้านหน้าก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ สองช่องเนี่ยข้างหน้าเนี่ย น้องก็ไม่ไม่หนักนะคะ น้ำหนักเบาค่ะ ถือได้สะพายได้ crossbody ได้สบายๆเลยค่ะ มาพร้อมกับใบเสร็จนะคะ ถ้าออกจากช็อปใบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลย ตอนนี้ราคาที่ซื้อมาก็อยู่ประมาณนี้นะคะ อนาคตราคาขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะเขาขึ้นทุกปีค่ะ กระเป๋ารุ่นนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ จะถือออกงานหรือจะใช้เป็น everyday look ก็สบายๆเลยค่ะ